ไหนบอกว่าจะจัดการยาเสพติด ไปจับแต่ปลาซิวปลาสร้อยทำไมไม่จัดการกับต้นตอที่อยู่ ตลอดแนวชายแดนไง ท่านทั้งหลายครับ นี่ คือการจงใจในการปล่อยยาเสพติดให้เข้ามา ให้คนในประเทศนี้เสพยามากๆใช่ไหม ที่บอกว่าพวกปัญญาอ่อนล้มล้างการปกครอง มันมีเรื่องที่ทำแล้วล้มล้างการปกครอง อยู่สามเรื่อง ที่ผมเห็นว่ารัฐบาลนี้จงใจ ไม่แก้ปัญหา เรื่องที่หนึ่ง มีความจงใจ ในการไม่จัดการขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ ปาก บอกว่า จะปราบยาเสพติดให้เสร็จภายในหกเดือน ท่านผู้นำทักษิณไปปราศัยอยู่ที่จังหวัดอุดรบอกพวกค้ายาเสพติดว่าผมกลับมาแล้ว พูด แต่ไม่ทำ ที่ผมย้ำก็คือ ขบวนการค้ายาเสพติด ติดลำดับหนึ่งในสามของโลก ลำดับหนึ่ง กลุ่ม จากอเมริกาใต้จนถึงอเมริกากลาง จากโคลัมเบียลากยาวไปจนถึงเม็กซิโกถือเป็นลำดับหนึ่ง ลำดับสอง กับลำดับสามนี่เฉือนกันอยู่นิดหน่อย นั่นคือ อัฟกานิสถาน และ เขตปกครองพิเศษวาแดง นี่เฉือนกันครับ บางปีว้าแดงก็มียอดจำหน่ายสูงกว่า บางปีอัฟกานิสถานซึ่งหลักที่เขาผลิตก็คือเฮโรอีนและโคเคนเนี่ย ส่วนว้าแดงผลิตก็คือหนึ่ง ไอ สองเมทแอมเฟตามินก็คือยาบ้าสามแถมเฮโรอีน รัฐบาลนี้ไม่ตั้งใจในการปราบปราม การค้ายาเสพติดที่ต้นตอ เก่งนัก ในการจับปลาซิวปลาสร้อย แต่ไม่เล่นงานที่ต้นทาง ซึ่งต้นทางก็คือโรงงานผลิต ยาเสพติดในเขตว้าแดงใต้ ตั้งอยู่ตลอด ตะเข็บแนวชายแดนไทย ตั้งแต่อำเภอปางมะผ้าอำเภอปลายจังหวัดแม่ฮ่องสอนลากยาวมาอำเภอฝางเชียงดาวแม่อาย ของเชียงใหม่ลากยาวไป แม่จันแม่สายของอำเภอ อำเภอในจังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย มีโรงงานผลิต มีศูนย์กระจายยาเสพติดตลอดแนวชายแดนอยู่ภายใต้เขตปกครองของว้าแดงใต้ ซึ่งว้าแดงไม่เคยอยู่ตรงนี้นะครับ ว้าแดงเข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะ รัฐบาลเผด็จการทหารพม่า จ้างว้าแดง มาปราบ อิทธิพลของขุนสา โดยให้สัญญากับว้าแดงที่อยู่ทางตอนเหนือก็คือเมืองปากซางเนี่ยหรือเมืองปางคำเนี่ย ว่าถ้า สามารถขับไล่ กลุ่มของขุนสาจากพื้นที่เมืองศาสตร์เมืองโตนออกไป พื้นที่ของขุนสาจะยกให้เป็นเขตปกครองของว้าแดง ว้าแดงก็มาขับไล่ ขุนสา ออกไปจากบริเวณเมืองศาสตร์ออกไปจากเมืองโตน แล้วตัวเองก็เข้ายึดครอง แล้วตัวเองก็เข้าสวมกิจการการผลิต ยา ซึ่งแต่ก่อนขุนสานี่ผลิตเฮโรอีนแต่ว้าไม่ถนัดในการผลิตเฮโรอีนว้าถนัดการผลิตยาม้าหรือยาบ้า และผลิตยาไอ ก็เริ่มผลิตเป็นล่ำเป็นสันแล้วก็ส่งมาขายในประเทศไทยนี่แหละครับ ที่เหลือก็ส่งออกจากประเทศไทยไปเกาหลีใต้ไปไต้หวัน ไปญี่ปุ่น ไปนิวซีแลนด์ไปออสเตรเลียไปมาเลเซีย เข้าสหภาพยุโรป เข้าทางเนเธอร์แลนด์เข้าทางฝรั่งเศสแล้วก็ข้ามฝั่งไปนู่นน่ะ รัฐวอชิงตันรัฐโอเรกอนรัฐแคลิฟอร์เนีย บริเวณเขตปกครองพิเศษชาติพันธุ์ว้าแดงหรือ ดับเบิลยู ยู ดับเบิลยู เอส เนี่ย United Wa State เนี่ย คือพื้นที่ผลิตยาเสพติดลำดับหนึ่งในสามของโลก ไม่ใช่ผมพูดนะครับ สหประชาชาติเป็นคนแถลง ว่าพื้นที่กลุ่มกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ ที่ผลิตยาเสพติดในโลกมีสามกลุ่มใหญ่หนึ่งกลุ่มจากโคลัมเบียลากยาวไปที่เม็กซิโก และกลุ่มที่สองกลุ่มที่อยู่ในประเทศอัฟกานิสถาน กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่อยู่ใน เขตปกครองพิเศษ ว้า หรือ United ว้า State ยู ดับเบิลยู เอส หรือเราเรียกสั้นๆว่าว้าแดง คำถามก็คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยทำไมไม่กล้าจัดการกับกลุ่มว้าแดง นี่ผมสงสัยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยให้ว้าแดง บุกเข้ามาในประเทศไทยตั้งฐานทัพเปิดช่องทางการจำหน่ายยาเสพติด แปดสิบ ช่องทาง เก้า ช่องทางอยู่ในพื้นที่อำเภอปางมะผ้าอำเภอ ปลายของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกเก้าช่องทาง อีกสี่สิบหกช่องทางอยู่ในแนวชายแดนระหว่างรัฐฉานของเมียนมากับ เขตจังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่อาย อีกยี่สิบห้าฐานก็ลากยาวไปแม่จันไปจนถึงแม่สาย นี่คือช่องทางที่เขาขนยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทย คำถามก็คือ รัฐบาลของนางแพทองธารจะหาวเลออยู่โดยไม่ทำอะไรเลยเหรอ นอกจากปล่อยให้ว้ายึดแผ่นดินไทยเสียเกียรติภูมิของชาติแล้วยังไม่กล้าจัดการกับช่องจำหน่ายยาเสพติดของว้าแดงแปดสิบช่องทาง อับอายขายขี้หน้าชาวโลก search Google จุดจำหน่าย อาหารเสริมว้าแดงจุดจำหน่ายยาบ้าของว้าแดงขึ้นเป็นยาวพรึบตลอดแนวชายแดนแปดสิบจุด ไม่อายเขาเหรอ ไหนบอกว่าจะจัดการยาเสพติดไปจับแต่ปลาซิวปลาสร้อยทำไมไม่จัดการกับต้นตอที่อยู่ ตลอดแนวชายแดนไง ท่านทั้งหลายครับ นี่ คือการจงใจในการปล่อยยาเสพติดให้เข้ามา ให้คนในประเทศนี้เสพยามากๆใช่ไหม คนเสพยามากก็จะก่ออาชญากรรมสังคมก็จะปั่นป่วน คนก็จะไม่มีความคิดความอ่านในเรื่องของส่วนรวมเพราะต้องดูว่าลูกหลานของตนเองติดยาเสพติดไหมลูกก็ต้องมาดูพ่อว่าพ่อนี่ติดยาเสพติดไหม เมียก็ต้องมาดูสามีสามีก็ต้องดูภรรยาว่า เฮ้ย ในครอบครัวมีใครติดยาเสพติดไหม นี่ไงครับ คือการจงใจบ่อนทำลายปล่อยยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทย ปากบอกว่าปราบแต่การกระทำไม่ได้ปราบ นอกจากนั้นแล้ว สิ่งที่ผมเห็นว่าคือการสมคบคิดกันในการล้มการปกครองของประเทศนอกจากปล่อยยาเสพติดเข้ามาแล้วนั่นคือการสนับสนุนการพนัน ยาเสพติดก็เป็นอบายมุข ที่ชั่วร้ายเลวทรามที่สุดอยู่แล้ว นี่ยังแถมการพนันเข้ามาอีก จะเปิดบ่อนการพนันเสรีคุยกับโอ้โอ้อวดว่าจะเอารายได้จากตรงนี้ ท่านไปดูสิครับ รัฐบาลจีนกำลังจะยุติการต่อใบอนุญาตของบ่อนคาสิโนในหมาเก๊าต่อก่อนมีเดี๋ยวนี้เขาเลิก พวกทำบ่อนคาสิโนจากหมาเก๊าต้องไปอยู่ที่ออสเตรเลีย จีนไม่ให้มีการพนัน สหรัฐอเมริกากำลังทบทวนเรื่องเมืองการพนันอย่างลาสเวกัส เพราะมันสร้างผลกระทบ ให้กับสังคมคนอเมริกันมาก ไอ้พวกจีนเทาทั้งหลายมันจึงแห่ทะลักออกมาจากประเทศจีนไงเพราะจีนทำอย่างเด็ดขาดจับได้ก็ฆ่าอย่างเดียวประหารชีวิตอย่างเดียว บ่อนการพนันแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกค้ามนุษย์จับได้รัฐบาลจีนประหารชีวิตอย่างเดียวไม่มีการขังไว้ครับ มันจึงหนีทะลักมาที่เขมรหนีทะลักมาที่ ประเทศพม่าอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยนี่เต็มไปหมด แต่รัฐบาลของแพทองธารกลับกำลังจะเอาการพนัน ขึ้นมาให้ถูกต้องตามกฎหมาย ภาคภูมิใจว่าจะมี Entertainment Complex ตั้งในประเทศไทยแปดจังหวัดสิบจังหวัด กรุงเทพภูเก็ตชลบุรี ขอนแก่นเชียงใหม่หนองคาย พังงา ท่านทั้งหลายครับ ใส่ลงไป มอมเมาลงไป ปล่อยยาเสพติดเข้ามาในประเทศไม่พอมอมเมาคนในประเทศโดยการ ให้เล่นการพนันโดยเสรี กลัวยังมอมเมาไม่พอ พูดที่เชียงรายอีกว่าต่อไปจะเอาเว็บพนันออนไลน์ที่มันผิดกฎหมายให้มันเล่นกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หนักเข้าไปอีกครับ ไอ้เล่นคาสิโนนี่ยังต้องขับรถไปเล่นนะ ตั้งอยู่ขอนแก่น คนจากมหาสารคามอยากมาเล่นก็ต้องขับรถมาเจ็ดสิบกิโลจากกาฬสินธุ์ขับมาแปดสิบกิโลจากร้อยเอ็ดก็อีกร้อยสิบโลกว่าจะได้เล่นต้องนั่งรถมาเล่นนะ แต่นี่กำลังจะเปิด ให้สามารถเล่นพนันออนไลน์ได้อย่างเสรี นี่จะมอมเมาให้ประเทศกลายเป็นประเทศเทานะไม่ใช่ประเทศไทยนะ อาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองสิครับยาเสพติดเข้ามาการพนันเข้ามาพนันออนไลน์เข้ามาตอนนี้ไม่ต้องขับรถมาเล่นที่ขอนแก่นแล้วไม่ต้องขับรถไปเล่นที่เชียงใหม่แล้วพี่น้องชาวลำพูนลำปางไม่ต้องไปแล้ว เปิดโทรศัพท์มือถือเล่นที่บ้านได้เลย นั่งดูทีวีอยู่ก็เล่นการพนันแทงบาคาร่าแทง สามกองแทงรัสเซียรูเล็ต ท่านทั้งหลาย แม้จะเข้าห้องน้ำยังแทง พนันออนไลน์ได้เลยมันจะติดพนันกันทั้งประเทศ ลูกเด็กเล็กแดง เรียนหนังสือก็แทงบอลเรียนหนังสืออยู่ก็กดแทงบาคาร่าแทงรูเล็ต แทงก้าวเก เต็มไม่หมดตอนนี้ และยิ่งเปิดพนันเสรี เว็บพนันออนไลน์เสรีถูกต้องตามกฎหมาย เละครับประเทศนี้ มันจะยากอะไร ในการล้มประเทศ เหมือนที่เคย มีคนเอามา เผยแพร่ทางออนไลน์ว่า ในมหาลัยแห่งหนึ่ง ในประเทศแอฟริกาใต้เขียนไว้ว่าถ้าต้องการที่จะล้ม ล้างการปกครองของประเทศแอฟริกาใต้ ทำง่ายๆ ใครไปสอบก็สามารถติดสินบนและสอบผ่านได้ ใครไปเป็นหมอสอบไม่ผ่านเอาเงินไปติดสินบนก็ผ่าน กลายเป็นหมอได้ ใครอยากเป็นตำรวจสอบเข้าตำรวจไม่ได้เอาเงินไปติดสินบนแล้วก็เป็นตำรวจได้ เป็นอัยการสอบไม่เข้าเป็นอัยการไม่ได้เอาเงินไปติดสินบนก็สอบเข้าเป็นอัยการได้เอาเงินไปติดสินบนก็สอบเป็นผู้พิพากษาได้ <laughs> ท่านทั้งหลายครับ นี่ไงการล้มประเทศ ล้มระบอบการปกครอง เอายาเสพติดเข้ามา เอาการพนันใส่เข้าไป แล้วก็คุ้มครองแก๊งอาชญากรรมรอบบ้านเรา คำถามก็คือขนาดการพนันในประเทศไทยผิดกฎหมายไม่มีคาสิโน พนันออนไลน์ผิดกฎหมายแต่ ตลอดแนวตะเข็บชายแดนไทยเหนือสุด ท่าขี้เหล็กจออยู่แล้วครับ แก๊งจีนเทาจออยู่แล้วคนไทยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกจับเอาไปขังไว้ที่คุกเมืองเชียงตุงเพิ่งได้รับการปล่อยตัวมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนไปเป็น องค์ประกอบของเหล่าแก๊งอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์นั่นนะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนน่ะ คลอดลูกในคุกเมืองเชียงตุงสามคน ทำไมผมรู้ก็ติดต่อขอความช่วยเหลือไง อยากจะออกเร็ว พม่าก็ อภัยโทษให้เพราะจำคุกมาแล้วครึ่งหนึ่ง นั่นไปทำงานคอลเซ็นเตอร์นะ ไม่ใช่เหยื่อ ไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมืองท่าขี้เหล็ก คนที่เป็นเจ้าของคอลเซ็นเตอร์นี่คือพวกอาชญากรจีนพวกจีนเทา จีนเทาก็ลากยาวจากท่าขี้เหล็กมา ชเวโกโก ตรงข้ามแม่น้ำเมยก็มีเมวดีก็มีโอ้ลากยาวมาแล้วครับ มาจนถึงเคเคปาร์คลากยาวมาผ่านจังหวัดตากมาถึงกาญจนบุรีเมืองพญาตองซูก็ยังมีเลย ตรงข้ามพุน้ำร้อนนี่กำลังสร้างเป็นเมืองอาชญากร พื้นที่สองแสนเฮกตาร์ มีทั้ง พนันออนไลน์มีทั้งพนันถูก พนันแบบเข้าไปเดินไปเล่น นี่ฝั่งทิศตะวันตกและทิศเหนือของเรานะครับ <laughs> ตะวันออก ลากไปตั้งแต่ ช่องสงำบ่อนการพนันช่องจอมบ่อนการพนันพนันออนไลน์ด้วย ช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ ช่องจอมนี่เดินไปห้าสิบเมตร ผ่านด่านชายแดนไปห้าสิบเมตร ซ้ายมือ คาสิโน และมีพนันออนไลน์ในนั้นด้วยเดินไปอีกหนึ่งร้อยเมตรขวามือ คาสิโน ไปอีกปอยเป็ดนี่นี่เป็นแหล่งรวมของพวกอาชญากรรม romance scam สแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ พนันออนไลน์อยู่ที่นั่นหมด ผมยังบอกว่านี่ไงเป็นการจงใจปล่อยให้พวกนี้มาอยู่รอบบ้านเราคำถามคือ อะไรคือความจงใจที่ อำนวยความสะดวกให้กับพวกนี้หนึ่ง ไฟฟ้าที่เขาใช้มาจากประเทศไทย โดยอ้างหลักสิทธิมนุษยชน ต้องส่งไฟฟ้าไปให้เขาเพราะ ตลอดตั้งแต่ชเวโกโกมาจนถึงเมวดีนะมันไม่มีไฟฟ้าใช้ ผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำมัน เคเคปาร์คไม่มีไฟฟ้าใช้ตรงข้ามเมืองพญาตองซูไม่มีไฟฟ้าใช้ ก็เอาไฟฟ้าจากไทยนี่แหละครับไปขายให้เขา โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เหมือนกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขายไฟฟ้าให้ว้าแดงว้าแดงเอาไปเดินเครื่องผลิตยาไอยาบ้ามาขายกับประเทศไทยนี่ละ อ้างว่าเพื่อ มนุษยธรรม มันมนุษยธรรมตรงไหนขายไฟฟ้าให้กับแก๊งอาชญากร เนี่ย แต่จนป่านนี้การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคแบะแบะแบะทำไมไม่ตัดไฟที่ส่งขายให้ว้าแดง ทำไมไม่ตัดไฟที่ส่งขายให้กับพวกจีนเทาทั้งหลายแหละ นี่เห็นไหมครับไม่ทำ อย่างที่สอง สัญญาณอินเทอร์เน็ต ไปลื้อ อีกสามวันต่อมาตั้งใหม่อีกแล้วลากสายใหม่อีกแล้ว ตลอดแนวชายแดน อรัญประเทศกับปอยเป็ด ไปลื้อ เหมือนปากว่าตาขยิบลื้อถ่ายรูปเสร็จปั๊บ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  ออกข่าวว่าลื้อแล้ว ข้ามวันต่อมามาแล้วลากใหม่อีกแล้ว มันเป็นอย่างนี้อยู่ในพื้นที่ไงครับ ทำไมลากใหม่เพราะกฎหมาย ไม่ได้เอาผิดผู้ให้บริการ ถ้าเอาผิดพวกบริษัทที่ให้บริการอินเทอร์เน็ต มันมีแต่โทรศัพท์มือถือถ้ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้นะมันคุยกันเฉยๆมันไม่สามารถเห็นภาพไม่สามารถโอนเงินนำนั่นนำนี่ได้ มันต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยดังนั้นต้องเอาผิด ผู้ให้บริการเนี่ยไอ้สามบริษัทในประเทศไทยเนี่ย ของใครเนี่ยพี่น้องรู้อยู่แล้วสามบริษัทเนี่ย ทู สาม บี บี เอ เอส เนี่ย ต้องให้พวกนี้ได้รับความผิดด้วยสิ เพราะส่งเสริมให้เกิดการประกอบอาชญากรรมกับคนไทย ตลอดแนวชายแดนครับ มีการลากสายออกไปแอบลากสายออกไปแอบลากสายออกไป รัฐบาลไม่กล้าในการที่จัดการเรื่องนี้ไงปากว่าตาขยิบ ทั้งค้ามนุษย์ทั้งคอลเซ็นเตอร์ทั้งสแกมเมอร์ ทั้งเว็บพนันออนไลน์เต็มกันอยู่ ผมจึงมองว่าไอ้พวกปัญญาอ่อนนี่มันกำลังสมคบคิดกัน ในการล้มการปกครองเลย ในการล้มประเทศ ปล่อยยาเสพติดเข้ามา สนับสนุนการพนันอำนวยความสะดวกให้กับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ ครบถ้วนเลย สามเรื่องนี้ล้มประเทศไทย ล้มประเทศไทย ไอ้พวกที่มันมีอำนาจอยู่มีเงินอยู่ เป็นผู้ปกครองอยู่ตอนนี้มันก็ได้ประโยชน์สิครับ ส่วนประชาชนก็ ก้มหน้ารับกรรมไป จึงต้องบอกกับพี่น้องทั้งหลายเลยครับว่าการที่เรามีรัฐบาลปัญญาอ่อน แล้วยังไม่จัดการกับสมคบคิดกัน ล้มล้างการปกครองของประเทศนี่มันอยู่ในยุคอันตรายที่สุดเลยนะ ยาเสพติดการพนันและแก๊งอาชญากรรม นี่เป็นเป็นทฤษฎีสมคบคิดเลย ต้องการจะล้มประเทศไทย ล้มล้างประเทศไทยแล้วยึดประเทศไทยร่วมมือกับใคร ร่วมมือกับชาติอื่นเหรอ หรือต้องการที่จะยึดประเทศไทยเป็นประเทศของตนเอง ต้องการสถาปนาการปกครองที่ตนเองเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดขึ้นมาใหม่ใช่หรือไม่ นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั้งหลายต้องพิจารณา เรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะ เราไม่ได้กล่าวหาใส่ร้ายนะ ก็เราเห็นอยู่นี่ ถ้าต้องการจะปราบยาเสพติดปล่อยให้ว้าแดงอยู่ทำไม ทำไมไม่จัดการว้าแดง ทหารจะจัดการว้าแดงก็มีคำสั่งห้าม ได้อะไร หรือมีใครในรัฐบาลปัญญาอ่อน ที่มันรับส่วยค่ายาเสพติด ในการส่งยาเสพติดผ่านประเทศไทย ไปไต้หวันไปญี่ปุ่นไปเกาหลีใต้ไปนิวซีแลนด์ไปออสเตรเลียไปมาเลเซียไปยุโรปไปสหรัฐอเมริกา มีไอ้ปัญญาอ่อนคนไหน ในรัฐบาลปัญญาอ่อนมันได้ส่วยยาเสพติดเหรอ ทำไมไม่จัดการ แล้วมันมีไอ้ปัญญาอ่อนคนไหนมันต้องการจะได้ส่วยการพนันเหรอมันจึง ให้การพนันในเสรี ให้เว็บพนันออนไลน์เสรี มันมีไอ้ปัญญาอ่อนคนไหนที่ได้เงินจากพวกแก๊งอาชญากรรมจีนสีเทา นี่ไงคือสิ่งที่เราจะต้อง ผลักดัน ถ้าไม่ทำหน้าที่ นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ต้องออกไปครับจะมาหายใจทิ้ง ขณะที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อน เธอบินแฮนๆไปเปิดงาน นี่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีมีแค่นี้เหรอครับรับแขก แจกของร้องเพลงเปิดงานพาลูก พาสามี ไปแอวอย่างนี้เหรอ นี่หรือคือการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี เขาต้องการให้นายกรัฐมนตรีมาจัดการสั่งเรื่องนี้จัดการว้าแดงไม่เอาการพนันจัดการแก๊งอาชญากรรม แต่เธอโนสนโนแคร์ เธอไปเปิดงาน ทำท่านั่งฟัง ข้าราชการเปิดแผนที่นะถามว่าดูแล้วรู้เรื่องไหมนะมันเข้าใจไหมนะทำหน้าเข้าใจ พยักหน้าแบบเข้าใจ โอ้ <laughs> ผมก็ไม่อยากพูด มันไม่เข้าใจก็ทำทรงเป็นเข้าใจทำเป็นเหมือนคนเข้าใจเนี่ย โอ้มันโชคร้ายจริงๆประเทศนี้มีคนแบบนี้เนี่ย อืม ไอ้เปื้อนางป่องเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่มันโอ้ซวยจริงๆประเทศนี้เนี่ยไม่รู้จะหาข่าวซวยอย่างไรมาอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าทำไมเรามันซวยขนาดนี้